สิบสองปีลูกทุ่งมหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ เพื่อนกันตลอดไป เพื่อนใจตลอดกาลคลื่นอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศ เสาร์อาทิตย์ฮิตเป็นพิเศษ
โดยแหม่มรวิตาปัญญามงคล และแอดคาราบาว
ช่วงนี้กลับมาอยู่กับแหม่มรวิตาปัญญามงคลรวมไปถึงน้าแอดคาราบาวนะคะในช่วง Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวชีวิตของ เอ่อคนหนุ่มไฟแรงนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าธุรกิจนี้สามารถจะทำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ได้นะคะนั่นก็คือคุณเป้ตุลยวัฒน์ธรรมเมธาพรนะคะจะมาเล่าเรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันนะคะว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะตอนนี้คุณเป้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณเป้เข้าสู่ช่วง Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะคะ ช่วงนี้สงกรานต์ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อ๋อก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายครับผม
ค่ะที่จังหวัดไหนเอ่ย
อ่าคุณยายอยู่กรุงเทพครับส่วนคุณพ่อคุณแม่อยู่ฉะเชิงเทราฮะ
ค่ะก็ชื่นมื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะจะให้คุณเป้หรือว่าคุณตุลยวัฒน์นะคะเราย้อนอดีตให้เราฟังนะคะเอาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็แล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงมายังไงบ้างชีวิตครอบครัวในวัยเยาว์ค่ะ
อ๋อเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครับคุณพ่อคุณแม่รับราชการครูครับแล้วก็เอ่อก็เอ่อชอบในการทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กแล้วสมัยเด็กๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะเอ่อซื้อขนมจากแมคโครอะไรเงี้ยครับที่ซื้อเยอะๆเนี่ยครับมา
ค่ะ
บ้านแล้วก็ให้เราแบบว่าหยิบจากเอ่อหยิบจากถุงใหญ่ๆอะมากินเองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกคิดว่าเฮ้ยทำยังไงดีเอ่อเราอยากได้เงินเราทำไงเราก็เลยเอาขนมที่คุณแม่ซื้อให้เราทาน <laughs> ไปขายกับเพื่อนในห้อง <laughs> เราก็ได้เงินส่วนต่างอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อ๋อมีแบบเรียกว่ามีหัวทางด้านนี้อยู่แล้ว
ค้าชอบ
นะคะหัวการค้า
ใช่ใช่แล้วก็เด็กๆเราก็อยากแบบเทรดอะไรเงี้ยซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนถึงแบบมสามมสี่ก็เริ่มทำโทรศัพท์มือถือละเริ่มซื้อสินค้าจากมาบุญครองมาส่งต่อที่เอ่อฉะเชิงเทรานะครับผมเป็นคนแปดริ้วฉะเชิงเทรา
อืม
ก็เลยเริ่มแบบเออชอบประมาณเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆละครับผม
ค่ะนะคะด้วยความที่เป็นความชอบของเราอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเป้เองได้ตั้งเป้าไหมคะว่าถ้าเราเรียนจบแล้วเราจะมาทำธุรกิจในด้านนี้เลยดีกว่าหรือว่ามีแนวคิดอย่างอื่นบ้าง
จริงๆแล้วผมอยากเป็นเอ่อผมเรียนนิเทศศาสตร์นะครับผมก็เป็นดีเจนะ
ค่ะโอ้โหถึงได้เสียงเพราะมากเลย <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะทำธุรกิจตั้งแต่ตอนนั้นแต่มีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบว่าเอ่อก็ตอนนั้นนะครับผมเริ่มแบบเอ่อซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรศัพท์มากมากขึ้นนะครับก็เลยเริ่มปีสองเนี่ยก็เลยเริ่มเปิดร้านมือถือที่ตึกคอมศรีราชา
อืม
เอ่อนิเทศศาสตร์ที่มบูรพานะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อเริ่มที่จะเปิดร้านมือถือครั้งแรกเนี่ยทำธุรกิจแรกเลยตอนปีสอง พอหลังจากเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยจบแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้ดับทำงานที่ที่รักเท่าไหร่ ก็ได้เจอ่าที่อ่า
ค่ะ
ท้องถิ่นอะไรเงี้ยครับอ่า
ค่ะ
ไปช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ทำต่อว่าเนื่องจากว่างานที่ร้านเนี่ยมากขึ้นแล้วก็หนักขึ้นแล้วก็ขยายสาขาจากหนึ่งสาขาเป็นสี่สาขาอะไรเงี้ยครับประมาณ
โอ้โห
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นใช่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ติดการติดฟิล์มแล้วยังคะ หรือยังไม่ใช่คะ
ยังครับตอนนั้นยังทำร้านมือถืออยู่นะครับเป้ทำร้านมือถือมาทั้งหมดอ่าสิบปีนะครับ
ค่ะ สิบปีนะคะ
นะครับตั้งแต่ปีสองอ่ะฮะ
ที่ ค่ะ ร้านมือถือนี้ในช่วงที่สมาร์ทโฟน กำลังมาใช่ไหมคะ หรือว่าก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ตอนนั้นยังไม่มาเราทำตั้งแต่ feature phone feature phone ก็คือแบบว่าพวกเอ่อโนเกียสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เริ่มทำสมาร์ทโฟนในยุคแรกๆพวก Symbian อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆพัฒนามาอ่าจนถึง พี ดี เอ ก็ Pocket พี ซี นะครับ
ค่ะ
ก็อ่ามาเข้าสู่เทรนด์ของสมาร์ทโฟนในช่วง สามสี่ ปีหลังครับ
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องย้อนย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ช่วงที่บอกว่าเปิดร้านเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำอะไรบ้างคะ จำหน่ายหรือว่าซ่อมอุปกรณ์อย่างเดียว
ขายซ่อมเราเราจะเด่นเรื่อง service ซอฟต์แวร์
ค่ะ
ว่าสมัยนั้นเนี่ยผู้ใช้เนี่ยซอฟต์แวร์ต่างๆยังไม่ friendly user อ่ะก็คือยังแบบว่ายากอยู่ต้องมีคนที่ช่วยทำให้อัพ ROM patch โปรแกรมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็ให้ service ด้านนั้น
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วคุณเป้ไม่ได้จบด้านนี้มาเลยนะคะ แต่ทำไมทำด้านซอฟต์แวร์ได้อะคะ
ผมผมชอบแบบอชอบลองของใหม่ๆชอบอะไรที่แบบแปลกๆ
ชอบซ่อมแซมอะไรพวกนี้
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นครับก็คือเจชอบแบบอะไรที่แบบใหม่ๆอ่าอัปเดตอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ชอบมากก็เลยแบบว่าจะจะจะชอบด้านนี้แล้วก็จะศึกษาผมเป็นคนคนหนึ่งซึ่งเวลาที่ชอบอะไรหรือว่ามี
ค่ะ
passion ด้านไหนเนี่ยผมจะบ้าคลั่งเลยแบบว่าจะศึกษาแบบจะรู้เลยว่าเออเฮ้ยอันนี้มันมันเป็นอย่างนี้จนถึงแบบว่าสามารถทำเงินกับมันได้อะไรเงี้ยครับ
อื้อหือเยี่ยมจังเลยนะคะ แฟนๆรายการที่ฟังอยู่นะคะ น่าจะแบบมีมุมมอง เอ๊ะ ลองค้นหาตัวเองให้พบดีไหมว่าเราชอบอะไร แล้วทุ่มมันไปสุดตัว เหมือนที่คุณเป้ทำนะคะ หลังจากที่ธุรกิจ เอ่อ ในเรื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ เริ่มซาไปแล้วสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาท ตอนนี้คุณเป้เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อให้มันทันกับธุรกิจในการแข่งขันคะ
ครับผมมันมีจุดตัดของชีวิตอยู่นิดนึงครับ
ค่ะ
พอทำมาครบสิบปีพอดีเนี่ยเราก็เป็นเจ้าแรกในชลบุรีที่ขาย พี ดี เอ ขายสมาร์ทโฟนแบบหนักๆนะครับแล้วก็มันมีจุดเปลี่ยนนิดนึงตอนที่ว่าตอนเนี้ยโอเปอเรเตอร์ต่างๆ เอ เอส ดี แท็ก True เนี่ยครับเขาไม่ได้ขายเครื่องอย่างเดียวเขาขายอากาศพร้อมเครื่อง
อืม
อากาศพร้อมเครื่องก็คือมีการติดสัญญาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ผมเนี่ยจะเป็นลูกค้ากลุ่ม high-end ก็คือกลุ่มบนนะครับที่จะใช้โทรศัพท์แล้วก็ ต้องการ service ต้องการบริการอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนเนี่ย ซอฟต์แวร์ต่างๆมัน friendly friendly user มากขึ้น
ค่ะ
ว่าทุกคนอยากจะโหลดแอปพลิเคชันไม่ต้องพึ่งผมละก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store Apple
อืม
Store เงี้ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องผ่านผมแล้วก็เวเตอร์เนี่ยก็ลดค่าเครื่องถ้าเกิดคุณติดสัญญา หนึ่งปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยคนอาจจะแบบไม่อยากติดสัญญาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ละเพราะทุกคนเสพ Data ก็คือเสพอากาศต้องใช้ Facebook Instagram หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องซื้อราคาเต็มจากผมเพราะ
อืม
ติดสัญญาก็ได้ว่าเขาก็ใช้อยู่แล้วในแต่ละเดือน
ค่ะ
นึกภาพออกไหมฮะอ่า
ค่ะ
จุดตัดที่ทำให้เราเนี่ยยอดจำหน่ายมือถือเนี่ยน้อยลง
อืม น้อยลงแบบฮวบฮาบเลยไหมคะในตอนนั้น
เอ่อมันค่อยๆน้อยลงครับแล้วก็ผมเองเนี่ยเอ่อดันทุลัง
ค่ะ
<laughs> ก็คือว่าเรายังไม่ยอมรับไงเพราะเราอยู่กับธุรกิจมานาน
อืม
ถือมานานเรายอมรับว่าเราไปต่อไม่ได้เราก็ทุ่มเงินเข้าไปอีก
ค่ะ
ใส่สมองลงไปอีกเอ่อทำทุกอย่างมากมายจนเป็นหนี้ถึงสิบล้านสิบล้านบาทนะฮะ
เป็นหนี้สินสิบล้าน สิบล้านในการที่ไปทุ่มกับเรื่องมือถือนี่นะคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเอ่อพอมันขาดทุนแล้วคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นโปรโมชั่นที่แรงขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือบางทีเนี่ยเราเราอาจจะยึดติดกับภาพเดิมๆที่เราเคย success มา
ค่ะ
ก็ไม่ยอมถอดมันออกพอเราไม่ยอมถอดมันออกเนี่ยปัญหามันก็เกิดเลยครับเราก็พยายามทุ่มในสิ่งที่ไม่ใช่ในเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
พยายามจะทำในสิ่งเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์มากขึ้น
อืม
อ่าตอนนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้นะเราอยู่กับมันมาสิบกว่าปีเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
อืม
เราต้องทำให้ได้และต้องทำให้ได้ดีกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอมาถึงจุดนึงเนี่ยปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นติดลบมากขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าน้อยลงอะไรเงี้ยครับเราก็มาคิดว่าเฮ้ยเราทำไงดีผมก็ตั้งสติครับตอนนั้นแทบบ้าเพราะว่าเป็น <laughs> เป็นสิบกว่าล้านถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อฮะเราก็เฮ้ยเราต้องมานั่งคิดใหม่ว่าเราจะต้องทำยังไงดีก็มองดูสินค้าในร้านแล้วก็เห็นอันนึงซึ่งโผล่ขึ้นมาแต่ก่อนที่ถึงอันนึงอันเนี้ยมันก็มีแกดเจิตอย่างอื่นพวกไม้เซลฟี่ power bank power bank พวกนี้
ค่ะ
ฮะผมว่านำเข้ามาแล้วก็ลองขายแบบเละเทะมากมายหมดเลยฮะ
อืม ตอนนั้นลองผิดลองถูก เพราะว่าเราเป็นหนี้สินแล้ว ทำยังไงที่เราจะหลุดจากตรงนี้ ตอนนั้นไม่คิดเหรอคะว่าเราหนี้สินขนาดนี้ เราทำยังไงจะล้างมันได้หรือว่าปิดกิจการไปเลย ด้วยความเครียดหนัก แต่ทำไมน้องเป้หรือคุณเป้นี่ยังสู้ต่อคะ
จ้ะคือที่สู้เนี่ยผมคิดอยู่อย่างหนึ่งครับว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เราได้นะถ้าเราไม่ยอม เราเป็นหนี้เนี่ย ปัญหามันไม่ใช่ที่เราฮะปัญหามันเป็นปัญหาของเจ้าของหนี้ก็คือเจ้าหนี้เรา
ค่ะ
นึกออกไหมฮะเจ้าหนี้เราต้องต้องไม่อยากให้เราตายต้องไม่อยากให้เราเป็นอะไรต้องพยายามส่งเสริมเราเพื่อให้เราพ้นสภาพการเป็นหนี้ของเขาให้ได้แล้วเขาจะได้เงินคืนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราตายมันไม่ใช่การแก้ปัญหา
อืม
ตายนี่ก็คือว่าเออมันก็จบแล้วไงฮะครอบครัวผมต้องมาใช้ต่อเราก็คือแค่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวไง
ค่ะ
อ๋อฮะตอนนั้นเลยคิดว่าเฮ้ยผมผมไม่มีทางที่จะคิดอย่างนั้นเด็ดขาด
อืม
เฮ้ยมันต้องมีทางถ้าเกิดเรายังวิ่งอยู่เรายังหายใจอยู่เราแยกให้ออกว่าปัญหานั้นมันไม่ใช่ปัญหาของเรา
ค่ะ
ปัญหาของเราคือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มีรายได้เข้ามาเพียงพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วเหลือที่พอที่จะใช้หนี้
ค่ะ นั่นคือพลังในการฮึดขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากมีไม้เซลฟี่มีอุปกรณ์อื่นๆมา แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมา
ครับ
หยุดลงที่การติดฟิล์มล่ะคะ
ก็พอผมทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอทำสักพักหนึ่งมันเป็นสินค้าที่วูบวาบอะครับสังเกตไหมว่า power bank เมื่อสองปีที่แล้วราคาสูงมากแต่ราคาถูกมากไมเซลฟี่เนี่ยแต่ก่อนขายกัน
ค่ะ
เจ็ดแปดร้อย บาทแต่ปัจจุบันขายร้อยกว่าบาท
อืม
ว่าแบบมันมันไม่มันไม่แบบเป็นแฟชั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ถนัดกับสินค้าด้านนี้ผมก็เลยคิดว่าอ่าถ้างั้นเนี่ยผมคิดออกแล้วว่าผมจะทำอะไรผมเห็นสต็อกสินค้าอยู่อย่างหนึ่งที่ร้านของผม
ค่ะ
มันบวมมากก็คือฟิล์มกันรอย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องเคลียร์นี้แล้วนะฮะประกอบว่าเราก็ไปเห็นแนวคิดแนวคิดหนึ่งว่าเออถ้าเกิดในห้างเนี่ยมันค่าที่แพงเราก็ต้องไปที่ตลาดนัดสิเพราะค่าที่ถูกอ่ะฮะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นคือเราต้องการเคลียร์เคลียร์ของเก่าออกไปนะครับแล้วก็เอาเงินขึ้นมาเพื่อมาทำธุรกิจอื่นเราเห็นฟิล์มกันรอยเราเยอะเราก็เลยไปเคลียร์ในใบละสี่สิบเก้าบาทก่อน
ค่ะ ค่ะ
ต้นครับ
ทำไมฟังดูแล้วมันราคาถูกมาก อันนี้ได้กำไรหรือเปล่าคะ แค่ สี่สิบเก้า บาท ปกติเขาติดกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท
ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ต้องการเคลียร์ของก่อนเบื้องต้นเนี่ยไปต้องการเคลียร์ของออกจากสต็อกแล้วเอาของเปลี่ยนมาเป็นเงินแล้วเอาเงินไปทำธุรกิจอื่นแต่พอเราเริ่มทำเนี่ยมันได้รับตอบกระแสตอบรับจากสังคมภายนอกค่อนข้างดีเนื่องจากว่าราคามันไม่แพงนะ
ค่ะ
พอเราขายของไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสต็อกเราเนี่ยก็ค่อยๆลดลงเราก็ต้องหา material มาหาฟิล์มกันรอยมาเสริม
ค่ะ
เราก็เลยเอ้ยเราทำยังไงดีเมื่อฟิล์มมันขายได้และขายได้ดีด้วยได้กำไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เลยเริ่มดูหนทางการนำเข้าสินค้าจากจีนจากญี่ปุ่นจากเกาหลีจนได้บริษัทที่ โอ อี เอ็ม ให้เราในสมัยนั้น
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆสั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอย่างเงี้ยทำได้แล้วเรามีบางสิ่งบางอย่างที่ต่างจากร้านฟิล์มอื่นเรามีโน้ตฮาวในการดัดแปลงฟิล์ม
ค่ะ
อยู่เนี่ยให้พอดีกับหน้าจอในทุกๆหน้าจอ
อืม
รุ่นไหนก็ได้ฮะผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ค่ะ ทำได้หมดเลย
เครื่องมาผมตัดให้ได้หมดอ่าเรามีโน้ตฮาวพูดขึ้นมาวิธีการเจาะรูกล้องรูลำโพงทำปุ่ม
ค่ะ
home อะไรเงี้ยฮะเลยคิดว่าเออเฮ้ยเนี่ยเราทำได้ทำให้แบบเป็นจุดแข็งของเรานอกจากราคาแล้วเราสามารถแปะได้ทุกรุ่น
ค่ะ
ไม่เคยปฏิเสธลูกค้าเลยนะครับถ้าลูกค้ารอเราได้เราก็จะเราก็จะตัดให้พอดีกับหน้าจอกับลูกค้าทุกเครื่องเลยครับ
ค่ะ จนมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ยังติดหน้าจอราคานี้อยู่หรือเปล่าคะ
หน้าหน้าจอราคานี้มันจะมีจุดตัดอีกจุดหนึ่งฮะ
ค่ะ
ซึ่งจุดตัดที่ผมรู้สึกว่าพอผมทำได้เนี่ยผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าผมต้องส่งต่อความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าทุกๆคนก็ต้องทำได้และผม
อืม
แค่ร้านเล็กๆในชลบุรี
ค่ะ
จะทำให้แบรนด์ผมเนี่ยไปทั่วประเทศนะฮะมีอยู่วันหนึ่งฮะผมเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะที่
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขายขายของตลาดนั้นเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยเอาฟิล์มกันรอยเนี่ยจากนำเข้าจากต่างประเทศมาเนี่ยครับแล้วก็ไปส่งต่อแบบตามร้านร้านขายส่งร้านขายปลีกตาม
ค่ะ
อะไรทั่วๆไปนะครับที่แบบไม่ได้ออกตลาดนัดอย่างนี้นะครับก็โดนปฏิเสธเพราะว่าแบรนด์เราไม่ใช่แบรนด์ใหญ่แบรนด์เราคนไม่รู้จักถึงราคาเราจะถูกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจ
อืม
คำหนึ่งที่ทำสะกิดใจผม
ค่ะ
คำพูดนั้นทำให้ผมท้อแท้แต่พอเมื่อผมกลับมาคิดอีกทีเนี่ยมันทำให้ผมมีพลัง
อืม เขาพูดว่าอะไรคะ
เฮ้ยฟิล์ม น้องอ่ะขายจริงๆก็พูดแรงไปนี้นะ <laughs> ฟิล์มน้องอ่ะขายไม่ได้หรอกพี่ไม่สามารถขายได้หรอกฟิล์มน้องมันไม่มีแบรนด์
อืม
ขายไม่ได้แล้วเขาโยนฟิล์มใส่หน้าผม
ค่ะ
ณวันนั้นที่เขาโยนฟิล์มใส่หน้าผมเนี่ยผมท้อแท้ผมกลับมาดราม่าบนรถว่าโหยทำไมชีวิตเรา
อืม
นี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ผมว่านั่งคิดอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยเขารู้ได้ยังไงว่าลูกค้าไม่ต้องการฟิล์มที่ไม่มีแบรนด์ ถ้าเกิดฟิล์มมันราคาถูกแล้วคุณภาพดีแล้วเราเป็น direct sale อ่ะเราขายตรงเลยอ่ะมันจะทำได้ไหม
ค่ะ
นั่นแหละมันเป็นจุดตัดที่ผมละทดลองเริ่มเปิดร้านฟิล์มเล็กๆใน
ค่ะ
นัด ทั่ว
แล้วก็ไปได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ไปได้ดีมากครับ
ได้รับการยอมรับและทุกคนก็
ครับ
ไม่ติดแบรนด์อีกต่อไปใช่ไหมคะ ด้วยราคาของเราด้วย
จะไม่ทุกคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เดินผ่านหน้าร้านเราก็จะต้องเข้ามาถามแล้วผมก็จะบอกเขาเสมอว่าเฮ้ยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยลองดูก่อนถ้าเกิดมันไม่ดีนะไม่ชอบแล้วผมลอกทิ้งได้เลย
ค่ะ อืม
ผมมั่นใจในสินค้าของผมไงเพราะผมเลือก
ค่ะ
material ด้วยตัวเอง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสี่สิบเก้าบาทแล้วทำเงินในแต่ละวันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คะในตอนแรกๆที่ไปขายยังตลาดนัด
ถ้าแรกๆเลยเอาเอางี้แล้วกันครับผมขอเฉลี่ยแล้วกันนะครับในแต่ละวันเนี่ยในแต่ละตลาดเนี่ยเราประมาณ
ค่ะ
สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
โอ้โห
กำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สามพัน ถึง ห้าพัน บาทติดประมาณกี่เครื่องคะ
อ๋อผมไม่เคยนับนะแต่ก็เกือบเกือบร้อยนะฮะ
โอ้โหเกือบเกือบร้อยเครื่อง
อ่าอ่ามันมีหลายราคาคือ
แสดงว่าลูกค้าเยอะมาก
เยอะครับเยอะครับแล้วก็เนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาในห้างหรือที่เขาเคยจะเจอมาเนี่ยเป็นแปดสิบร้อยกันหมดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราทำในราคาที่แบบไม่แพงเนื่องจากว่าเราตัดช่องทางการจัดจำหน่ายที่ไม่จำเป็นออกนะครับเปลี่ยนเป็น direct sale ก็คือว่าเป็นโรงงานนะครับแล้วก็ส่งนะครับให้กับร้านที่เป็นขายปลีกเลย
ค่ะ ค่ะ
ถึงลูกค้าเลยไม่ผ่านโฆษณาไม่ผ่านยี่ปัวไม่ผ่านซาปัวไม่ผ่านตัวแทนเขตตัวแทนภาค
อืม
คนที่เป็นตัวแทนผมสามารถซื้อตรงกับผมได้แล้วก็ไปถึงลูกค้าเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วก็สนใจนะคะในธุรกิจตัวนี้ของน้องเป้เนี่ยนะคะ
ครับ
สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะในการที่เราจะเป็นแฟรนไชส์
โอเคตอนนี้เริ่มสตาร์ทนะครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ได้อะไรบ้างคะ
ก็จะมีพวกสินค้านะครับประมาณเอาไปขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับถึง สองหมื่น บาทนะครับ
อืม
ป้ายหน้าร้านนะครับป้ายโชว์ฟิล์มนะครับ มีอบรมหนึ่งวันนะครับแล้วก็มีพวกน้ำยาเช็ดจอผ้าเช็ดจออะไรเงี้ยแถมให้นะครับ
ค่ะ
จะเปิดร้านได้เลยแต่เราไม่มี
สอนเทคนิคทุกอย่าง
ให้รู้ป่ะเพราะว่าเพราะอะไรฮะ เพราะว่าผมไม่อยากให้เอาเงินมาต้องมาซื้อโต๊ะใหม่กับผมไงผม
อืม
โต๊ะทานข้าวอยู่เอาทานข้าวที่บ้านแหละหรือเอาโต๊ะเก้าอี้อะไรที่บ้านธรรมดาเนี่ยไปออกตลาดนัดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ผมเลือกเฉพาะสินค้าที่จำเป็นที่ในการออกตลาดจริงๆ
ค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็คือว่าจะซื้อแผ่นฟิล์มจากน้องเป้จากคุณเป้ตลอดใช่ไหมคะ
ครับก็ซื้อ
ตรงนี้
เราได้นะครับแล้ว
ค่ะ
เราให้มาจิ้นเนี่ยขั้นต่ำที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ค่ะและตอนนี้ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรหรือว่าติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
โอเคก็ โทรศัพท์นะครับก็คือศูนย์ แปด เก้านะครับ เก้า เก้า สาม เก้า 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 สอง อ่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดทาง ไลน์ นะครับก็จะมี ไลน์ Official ของเราก็คือ แอด นะครับ แอดไซน์ ฟิล์มถูกดี เลยครับ F I L M T O O K D E E ครับ
ค่ะ ลอง search เข้าไปนะคะ
กันถูกต้องครับใช่
ค่ะ เป็นธุรกิจที่น่าจับตามองเลยทีเดียว ขอถามประโยคสุดท้ายเลยเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้มีกระแสเกี่ยวกับการติดหน้าจอโทรศัพท์มือถือต่างๆนี่นะคะ เป็น เอ่อ ที่เขาเรียกว่าเหมือนกระจกอะค่ะ อันนี้ทำด้วยไหมคะ
ทำได้ครับทำได้ครับกระจกนำเข้าครับครับผม
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แฟนรายการที่ติดตามฟังกันอยู่นะคะ ถ้าหมายเลขโทรศัพท์จดไม่ทันสามารถติดต่อถามน้องเจมส์หลังไมค์ได้นะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจคุณเป้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
คงได้มีโอกาสใช้บริการบ้างค่ะ
เออยินดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ฮิตเป็นพิเศษ
โดยแหม่มรวิตาปัญญามงคล และแอดคาราบาว
สวัสดีค่ะน้าแอดค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่มครับ
ค่ะ เสียงน้าแอดสดชื่นแจ่มใสเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ข้ามศักราชใหม่มาแล้ว อยากให้น้าแอดอวยพรให้กับแฟนๆรายการ แล้วก็แฟนคลับของคาราบาวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอขออวยพรให้แฟนๆของลูกทุ่งมหานครนะครับแล้วก็แฟนๆคลับของคาราบาวจงมีความสุขความเจริญแล้วก็มีเอ่อมี ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็คิดอะไรให้สมความปรารถนา ครับในวาระปีใหม่ไทยนะครับครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ขอบพระคุณน้าแอดมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ กลับมาสู่เรื่องราวนะคะ เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ติดฟิล์มโทรศัพท์หน้าจอมือถือต่างๆนี่นะคะ คือคุณเป้ น้าแอดฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทึ่งนะครับเราเริ่มจากสี่สิบเก้าบาทนี่ มันเป็นอะไรที่ใครก็สามารถ เอ่อทำได้แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกคนมี มีหกสิบกว่าล้านเครื่องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องติด ติดฟิล์มทุกอย่างของผมซื้อปั๊บก็ต้องติดฟิล์มเลย
ค่ะ
เนี่ยนะครับแสดงว่าเนี่ย มาถูกทางจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
จากสี่สิบเก้าบาทนะคูณหกสิบล้านเครื่องเข้าไปสิครับว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ โดยปกตินี้
ต้องเปลี่ยน
ค่ะ โดยปกตินะแอดติดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าแหม่มเองนะคะ ส่วนใหญ่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไม่เคยเจอ สี่สิบเก้า บาทมาก่อน
ใช่ก็ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้นะครับแต่ว่าสี่สิบเก้านะเพิ่งจะได้ยินครั้งแรกนะ
ค่ะ น้องเป้บอกว่ามันจะใช้ปริมาณที่ ลูกค้าจะมาซื้อกับเราเยอะนะคะ แล้วก็กำไรนี่ประมาณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ขนาดใช้ราคานี้นะคะ
ครับถือว่าน้องเป้นี่เก่งมากนะครับคือ มีความแหลมแหลมคมในการมองธุรกิจที่คนอื่น คนอื่นอาจจะไม่ไม่คิดแต่ว่าน้องเป้คิดเงินแค่เนี้ย นะครับแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่คนจะมีโทรศัพท์มันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยผมว่ามีเป็นสิบล้านเครื่องสมาร์ทโฟน นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนตลอดเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ซื้อใหม่เดี๋ยวก็ต้องไปลอก
ค่ะ
ของเก่าติดใหม่อะไร
ค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งออกมาก็ต้องติดเพิ่ม หรือว่าเครื่องเดิมมีรอยขีดข่วนนิดนึงก็ต้องติดใหม่นะคะ
ครับ
โหเรียกว่ามาถูกทางเพราะว่าน้องเป้เองบอกว่าทำหลายอย่างนะคะ บางบางทีก็ซื้อไม้เซลฟี่บ้างอะไรบ้าง ซึ่งอันนั้นมันเป็นวูบวาบมันหมดไป แต่อันนี้อยู่ยาวนานนะคะ แล้วก็ยังเป็นแฟรนไชส์ด้วยค่ะนะแอดทึ่งจริงๆนะคะ ว่าธุรกิจเล็กๆแบบนี้เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ได้ด้วย
ครับเยี่ยมเลยฮะก็สามารถที่จะต่อต่อยอดได้นะครับ ทำให้คนอื่นมีรายได้ด้วยทำให้คนอื่นมีอาชีพด้วย
ค่ะ
ได้ทั้งบุญ <laughs> ได้ทั้ง
ค่ะ
กำไร
และแอดคิดว่าแฟนๆรายการของเราที่ว่างงานอยู่นะคะ น่าสนใจไหมคะ กับการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆแบบนี้ไปก่อน
ใช่เลยครับเพราะว่าเราจะมองข้ามนะครับเพราะว่า ธุรกิจที่มันเป็นแมสนะครับ product เนี่ยนะครับมันโอ้โหมันไม่มีวัน มันตกต่ำ นะครับมันจะไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยเพราะคนมันจะเกิดขึ้นมากขึ้นแต่ของเรานี้เป็นความจำเป็น นะครับของกินของใช้หรือว่าของอะไรก็ตามที่เป็นแมสเยอะๆเนี่ยนะครับ อะไรที่ที่ประสบความสำเร็จ ได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยกันละกัน
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วสัปดาห์นี้นะแอดจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
วันนี้ผมเล่นที่นครปฐมครับเป็นคอนเสิร์ตของเอ่อ ของของสิงห์ครับของเบียร์สิงห์ครับ
โห อากาศน่าจะร้อนมากเลยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรครับ อีสานร้อนกว่า
อีสานร้อนกว่าภาคกลางนะคะ ฝากอะไรปิดท้ายให้กำลังใจกับแฟนๆคะ
แล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นตั้งหน้าตั้งตากันไปอดทนกันไปนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ค่ะ ขอบพระคุณกำลังใจจากน้าแอดนะคะ วันอาทิตย์หน้าพบกันเช่นเคยนะคะ บ่ายโมงครึ่งค่ะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าแอดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้าแอดคาราบาวนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยนะคะ ได้ยาวเลยทีเดียว แล้วก็มีคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครปฐมในเย็นนี้ ใครจะตามไปเชียร์ก็ตามไปได้เลยนะคะ หลังจากหยุดยาวสงกรานต์กันแล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ยังมีเพลงเพราะๆรออยู่นะคะ ในช่วงหวานวันวานกับแหม่มรวิตาปัญญามงคล เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มๆเลย
เกิดมาเป็นคนย่อมมีบาดแผล ไม่มีที่กายก็มีที่ใจ คมรักก็เหมือนคมมีดกรีดลึกสวงใน คมมีดในครัวบาดคนทำครัว เจ็บปวดไม่นานเดี๋ยวมันก็หาย แต่คมรักบาดลึกแผลใจหายยากหายเย็น